คน อี พี สองนะคะ คือเมื่อกี้อะ แอปอะมันตัดไปไว้ทุกคน อันก็เลยต้องมา อี พี สองนะ คือเมื่อกี้ไปหยิบมะม่วงมาพอมานั่งปุ๊บมันก็แอปมันก็ตัดไปเลยอะ ค่ะ มาดูกันทุกคนว่าคลิปนี้จะอยู่ได้กี่นาที อืม ตอนนี้เพื่อนเราคือรวยมาก เอาหนูอีกนะคะ มาดูกันทุกคนว่าคลิปนี้อยู่ได้ได้กี่นาที อืม เกือบแล้วค่ะ ไปเสร็จก่อน โอ้ เพื่อนข้างห้องเราคือรวยมากจังหวะนี้ทุกคน อือหือไปหมดละ